เราในช่อง fuji channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะแห่รถลงและเราจะไปหากินเปลี่ยนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านหนีน้ำกันนะ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย เดี๋ยวขอ stop โอเค ไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า จะมีของอะไรเตรียมให้ สงสัยมีไว้เล่นกับเพื่อน แต่เราไม่ชวนนะ เพราะว่าเราขี้เกียจชวนอะ ไม่มีเพื่อนเล่นเพราะว่าพี่ต้องทำงานน่ะ เรียบร้อย ถ้ามีคือแบบว่าเสื้อเกราะมีครบชุดเลย โอ้ นี่ไงด่านน้ำ น่าสนุกนะ ปึ๊บ เราไม่ทิ้งลิงก์นะ ขนาดเป็น สับเป็น PVE อย่างไอ้อย่าง ด่านนี้เราจะง่ายๆถือว่าเริ่มสนุกแล้ว ตอนนี้กำลัง แหลกแล้ว ไปตรงนั้น ง่ายๆ ขอสต็อปคลิปก่อน โอเคผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ใครรู้มั่งว่าปิด monster ยังไง ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ใน 1.17.2.0 หนังซอมบี้ ไม่อยากเริ่มใหม่อ่ะ แต่ซอมบี้น่ากลัว โอ้ยอยู่คนเดียวอยู่ตัวทำไมดี ขอปิด monster ก่อน แล้วก็ชื่อ The Girl Fuji นะ normal โอเค ไม่มีเกาะ แล้ว monster เป็นนี่นะ ไม่ใช่อ่ะ ขอ stop คลิปให้มันผ่านได้กันนะ โอเค โอ้ตอนนี้ lag มาก lag ตอนนี้ก็ผ่านได้แล้ว ให้เลือก เฮ้ย กล่อง นี่เจอกล่องอ่ะ โชคดี โอ้มีปลาให้กิน โชคดีสุดๆ มืดอ่ะ ใส่ยานี้ก่อน ยา สปีด ฮิล เลือด ไฟ ป้องกัน ดำน้ำ บึ๊บ จะไม่เอา Night Vision ปรับใช้ โอเค โอเค อยู่ทางไหน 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 เพื่อกันตายเราก็ทำเซตอย่างนี้ทุกครั้งเมื่อเล่น แบบแผงๆ ก็ด่านเดิม ไว้ ขอหาทางผ่านให้ได้ โอเค เจอทางไปแล้ว โอ้โห นี่มันโลกอะไรกัน แต่ดีที่เรามีอันนี้เนาะ แป๊บนึงนะ มีเรือจม โอ้ปลาหมึก หมึกน้อย โอ้หมึก เป็นไปปลาหมึก โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดกัน ใช่ปะ ถ้าใครเป็นขอให้คอมเมนต์ โอ้เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว ไปเร็ว ทำไมถึงไปไม่ได้ เร็ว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  โอ้ โอ้ ทุบประตูทิ้ง ไปไม่ได้ต่างหาก ให้เซฟจุด โอ้โห ใครมาระเบิดตุ้มตาม เปิดกล่องไม่เป็น โอ้ pickaxe pickaxe เอาเนื้อเธอไป เอานี้มา นี้มา ปึ๊บ เอาไฟแช็ก เอ๊ะนะเปิด pickaxe พัง ปึ๊บ เปิดไฟแช็กพัง ปึ๊บ โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้ ทำไมแบบเราถึงเป็นอย่างนี้ ขอบ โอเค มาต่อกันเลย ในด่านม วาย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 จะตายแน่นอน วาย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  เฮ้ยเอ็ม เอ็มเอ็ม โอเครอดตายแล้วไม่อยากตายเลยขี้เกียจสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ